วิ่งเร็วหน่อยวิ่งเร็วหน่อยเพิ่มเร็วหน่อยความเร็วพี่เลโอไหวไหม
ไหวครับจะเจอแล้วเราจะเจอแล้วเราจะเจอแล้ว
เร็วเข้าเอาใจช่วยแล้วกันนะ
นี่ไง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 
อันนั้นแหละ
เจอแล้วเจอแล้วเจอ
และดูเหมือนว่าทั้งสองทีมจะเจอกับไดโนเสาร์ปริศนาแล้วล่ะครับอย่าให้พลาดละพวกนาย
ไหนอะ
แป๊บนึง
เอาละครับได้เวลาสนุกแล้วเหล่าเรนเจอร์เล็งให้ดีๆมีสติให้เยอะๆล่ะ
มีเขาสีเหลือง
เฮ้ยไปเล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 ย
ได้แล้วป่ะได้แล้วป่ะ พี่เร็วพี่เร็วเอาครับเอา
เริ่มปะติดปะต่อรูปก็ลุยไปตามหาชื่อของไดโนเสาร์ได้เลยและทีม A มาถึงจุดสตาร์ทในการออกตัวแล้วล่ะครับแม่อย่าลืมจับไม้ดีๆล่ะส่วนทีม B ก็ไม่น้อยหน้าครับตามมาติดๆเลยครับ
1 2 1 2ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย
ระวังเหยียบหางกันนะ
เร็ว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 
อ้าวดูเหมือนทีม A จะนำมาก่อนเลยนะครับ
ระวังเหยียบหาง
นิวเร็วกว่านี้
ทีม B ยอมที่ไหนล่ะเอาสู้บอยันเหมือนกัน
ตรงตรงผมตรง
ทั้งสองทีมไม่ลดละความพยายามกันเลยเลยนะครับ
เร็ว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  วิ่งเร็วหน่อยวิ่งเร็วหน่อยเพิ่มเร็วหน่อยความเร็วพี่เลโอไหวไหม
ไหวครับจะเจอแล้วเราจะเจอแล้วเราจะเจอแล้ว
เร็วเข้าเอาใจช่วยแล้วกันนะ
นี่ไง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 
อันนั้นแหละ
เจอแล้วเจอแล้วเจอ
และดูเหมือนว่าทั้งสองทีมจะเจอกับไดโนเสาร์ปริศนาแล้วล่ะครับอย่าให้พลาดละพวกนาย
ไหนอะ
แป๊บนึง
มาถึงรูปปั้นไดโนเสาร์ปริศนาแล้วจำชื่อแล้วก็กลับไปหาตัวอักษรให้เจอละและไดโนเสาร์รูปปริศนาที่เหล่าเรนเจอร์จะต้องจำชื่อในวันนี้มีชื่อว่าพาราซอโรโลฟัสซึ่งลักษณะเด่นของเจ้าพาราซอโรโลฟัสเนี่ยก็คือหงอนที่มีลักษณะเหมือนท่อกลวงยาวสามารถเดินได้ทั้ง2เท้าและ4เท้านะครับมีขนาดใหญ่โตพอสมควรเลยล่ะสภาพของเรนเจอร์ตอนนี้ทุลักทุเลจริงๆเลยนะครับแม่อย่าแย่งกัน
อุ้ยมากกว่านั้น
ไป
ได้คำตอบแล้วก็รีบวิ่งกลับไปหาตัวอักษรได้เลยไป
ไปพุ่ง
และแล้วก็เป็นทีม A อีกตามเคยครับที่ออกตัวแรงแซงเป็นอันดับหนึ่ง ทีม B เอาเร็วเข้าอย่าให้น้อยหน้าละเฮ้ย นี่มันยุคไดโนเสาร์ครองเมืองปะเนี่ยวิ่งหนีกันจ้าละวันเลยนะครับเอ้าวิ่งต่อไม่รอแล้วนะเร็วเข้าไดโนเสาร์จะเขมือบเราแล้วเร็วเร็วเร็ว เอาละครับแล้วก็มาถึงบ่อบอลกันแล้วล่ะครับรีบหาแผ่นป้ายตัวอักษรกันก่อนเลย
อ่ะเลือกมีตัวอะไรมีตัวอะไรบ้าง N N ต้องมี N
โอ้ดูจากสีหน้าท่าทางจะเคร่งเครียดกันน่าดูเลยนะครับจริงจังอะไรเบอร์นั้น
เอาไปแปะได้เลยปะ
ไปเลยไปเลยไปเลยไปก่อนไปก่อน
พอได้แล้วก็รีบเอามาเรียงได้เลยเหล่าเรนเจอร์
นี่
ไปเอาพาราไปแปะก่อนหรือยัง
ที่สำคัญเนี่ยต้องเรียงให้ถูกและครบตามชื่อไดโนเสาร์ล่ะขาดหรือเกินมาเนี่ยเจอลบคะแนนแน่
นี่ อยู่นี่
หา U ให้หน่อย U กับ S
เอา S มาออฟ
แต่ละทีมเนี่ยไม่ลดละความพยายามจริงๆเลยนะครับคนนั้นหยิบคนนี้เรียงก็สามัคคีคือพลังอะเนอะ
U
หาตัว R ให้หน่อย
R
ดูแล้วคำตอบของแต่ละทีมเนี่ยเริ่มจะเป็นพยางค์ขึ้นมาบ้างแล้วเลยนะแต่ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะฮะขอแค่อย่าเรียงเป็นพาราเซตามอลก็พอนะเพราะมันไม่ใช่ชื่อของไดโนเสาร์โอ้แดดร้อนตาลายอะไรก็เกิดขึ้นได้อะนะ
เอา L มาเอา L มา
L L L
นี่อยู่นี่อยู่นี่ไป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 
U S เอาแล้ว มันเกินป่ะเกิน
เอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
เอา O O มาเอา O S A U R U S เอา S U R U S มา S A U R U S
S S S เฮ้ยมันเกินไปตัวนึง
ได้แล้ว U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 
ไม่มันเกินไปตัวนึง
ไม่ได้ถูกแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วกดกิ่ง
และก็เป็นทีม A ที่กดกระดิ่งเป็นทีมแรกครับเฉียบตั้งแต่ออกตัวยันจบเกมเลยนะพ่อคุณ
เอา O มาเอา O มาเอา O กับซอรัสมาเอาตัว O แล้วก็ซอรัส
ตัดภาพมาที่ทีม B ครับยังสนุกกับการหาอยู่เลยครับเด็กก็ยังสนุกกับการตะโกนอยู่นะครับโอ้สุดๆไปเลยทีนี้
A U A U R U S เอา A U เอา A U R U S มา A U R U S
U อยู่นี่
A U R U S R R U เอา U เอามาอีกตัว U อีกตัว U อีกตัว U อีกตัว
อยู่ข้างล่างลองดูที่ขาลองดูที่ขา
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
และแล้วทีม B ก็จัดเรียงตัวอักษรเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ครับผมขอฟังคะแนนเกมนี้หน่อยครับ
ขอมาเราก็จัดให้สำหรับคะแนนความเร็วทีม A ที่เข้าเส้นชัยไปก่อนนะครับรับไป1คะแนนและมาดูคะแนนในความถูกต้องในการเรียงตัวอักษรกันบ้างนะครับอย่าลืมว่ามีจำนวน15ตัวอักษรเท่านั้นนะครับวางมาเกินหรือขาดเท่าไหร่ก็ลบตามจำนวนตัวอักษรนะครับมาดูที่ทีม A หยิบวางมาทั้งหมด13ตัวเท่ากับขาดไป2ตัวนะครับลบไปก่อนเลย2คะแนนจ้าเรียงถูกต้อง6ตัวก็ได้ไป6คะแนนนะครับผิดไปทั้งหมด7ตัวนำ6คะแนนลบกับ2คะแนนจากการหยิบขาดไปและลบกับ7คะแนนจากการเรียงผิดจึงทำให้ทีม A มีคะแนนอยู่ที่ลบ3คะแนนว้าแย่แล้วมาดูกันต่อที่ทีม B ครับหยิบวางทั้งหมด17ตัวเท่ากับเกินมา2ตัวครับก็ลบไปก่อนเลย2คะแนนเช่นกันเรียงตัวอักษรทั้งหมดถูกต้อง12ตัวก็ได้ไป12คะแนนซึ่งแปลว่าผิดไปทั้งหมด3ตัวนะครับเมื่อนำ12มาลบกับ2คะแนนจากการหยิบอักษรเกินมาและลบกับ3คะแนนจากการเรียงผิดจึงทำให้ทีม B ทำผลงานไปได้7คะแนน